พร้อมนะคะ โอเคค่ะอ่ะพี่แอฟค่ะวันนี้ออกงานคู่กับน้องปีใหม่แม่ลูกน่ารักเลยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเอ่อช่วงเดือนนี้เดือนวันแม่นะคะ เดือนสิงหาก็มีกิจกรรมด้วยกันเยอะ มีหลายอย่างเลยเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกนะคะเนื่องในวันแม่ค่ะ อุ่นใจค่ะทำงานกับใครก็ไม่เหมือนทำงานกับลูกใช่ไหมคะ
เป็นยังไงคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม ออกงาน หรือว่าหนูแบบเริ่มชินแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
นิดหนึ่ง
นิด
นิด
ค่ะ
นึงค่ะ
นึง
เรียบร้อยเป็นพิเศษ
ค่ะแต่ว่าหลายคนก็จะชมว่าแบบว่าเวลาแบบอยู่ด้วยกันก็แบบมี moment มุ้งมิ้งคุณแม่คุณลูกอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับคู่เรา
จริงๆมี moment หลายแบบค่ะ มี แบบว่ามุ้งมิ้งบ้าง
ยังไงบ้างเอ่ย
น่ารักบ้าง น่าตีบ้าง หลายหลายอารมณ์ค่ะคู่เรา
อืม
มีมีครบทุกรสค่ะ
อืมอย่างปีนี้พี่แอฟวางแผนยังไงไหมคะแบบจะแบบมีโปรแกรมพิเศษหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกับคุณลูกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะจริงๆเราเราเราเที่ยวกันเยอะมากๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเอาจริง ๆ คือที่เที่ยวประจำเราก็อาจจะเป็นตามเมืองหลัก เพราะว่าเราเที่ยวกันบ่อยแบบภูเก็ตเชียงใหม่เอ่อประจวบคือที่หัวหินก็ก็มีคอนโดอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยทำให้
อืม อืม
ไปสามที่เนี้ยบ่อยมากๆค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็เลย plan ไว้แล้วหลังจากมาคุยกับทางทททเออใช่จริงด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ลูกก็โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วที่อยากจะพาเขาไปเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ก็คืออยากพาเขาไปตามเมืองรอง แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้คนเขาก็จะพยายามไม่เรียกเมืองรองละให้เป็นเมืองน่าเที่ยวนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไปเรียนรู้หลาย ๆ จังหวัดวัฒนธรรมตามจังหวัดต่างๆ ที่ที่ยังมีอีกหลายที่ที่ที่แม่ไปแล้วประทับใจแล้วก็อยากให้ลูกไปบ้างนะคะ อย่างตอนนี้นึกในหัวเร็วๆก็คือ ยังมีเมืองที่แม่ชอบมากๆเลยคือ แถวแถบลำปางแพร่น่าน ซึ่งปียังไม่เคยไปแต่แอฟอยากพาปีไปมากๆเลย
อืม
เพราะว่าที่นั่นคือแอฟรู้สึกชอบวัฒนธรรมที่นู่น แล้วคนก็น่ารัก แล้วก็วัดสวยอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากอยากพาเขาไปบ้าง นะเป็น plan ของปีนี้ค่ะ
อย่างน้องปีเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่แบบว่าเราเริ่มโตแล้วเราแบบช่วยคุณแม่แบบ จัดแจงเลยไหมคะแบบหนูอยากไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ จะบอก
เขาก็จะมี request แบบว่ากิจกรรมที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือน
เรายอม
บางครั้งเพื่อนเคยไปอะค่ะ
อ่า
ก็เลยเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยควรไปที่นี่แล้วก็
โตแล้วไง มีเพื่อนแล้วเริ่มมี reference แล้วค่ะว่า
มีเพื่อนแนะน
เออคุณแม่แบบว่าเพื่อนไปที่นี่มาเขามีอย่างนี้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยหาข้อมูล
ำเออก็คือเป็นเพื่อนกับคุณแม่ได้แล้วเนาะไปแบบ เที่ยวด้วยกันได้เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เที่ยวด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ ใช่ไหมคะ
ก็เลยมีตีกันบ้างเป็นปกติ
ค่ะอ่ะย้อนถามทริปอเมริกาเห็นแบบว่าเหมือนแบบน้องปีโตขึ้นเยอะไหมคะพี่พี่แอฟ
ก็โตขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าเขาพอเขาโตขึ้นแล้วเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะ เราคนเป็นแม่ก็เหนื่อยน้อยลง มันเหนื่อยกันคนละแบบอะค่ะตอนเด็กๆเหมือนเราไม่เราจะเหนื่อยกายเอาตรงๆก็คือเหนื่อยกายเพราะว่าตอนเด็กๆก็จะพลังเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แต่ว่าพอตอนนี้เขาโตขึ้นแล้วเขาจัดการตัวเองได้หมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้อง ไปเหนื่อยทางอย่างอื่นทางแบบ ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยว่าเวลาไปเที่ยวกันหรืออยู่ด้วยกันมันจะเป็นการแบบเป็นการสอนอีกรูปแบบหนึ่งไม่ใช่สอนเรื่องช่วยเหลือตัวเองละเขาได้หมดแล้ว
แล้วปีเราไปอเมริกาเป็นยังไงบ้างคะปีไปอเมริกา
สนุกค่ะ
อืมหนูชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่นี่ ชอบอาหารไหม
ชอบอาหารแล้วก็ เอ่อ
จริงๆหลักๆมันคงเป็นเรื่องของการใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าค่ะเพราะว่า พอเขาปิดเทอมก็มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้อยู่ด้วยกันเต็มๆ
แล้วก็ชอบเพราะว่า คุณตาคุณยาย
อ่าได้ได้ใช้เวลากับคุณตาคุณยายเพราะว่าไม่ได้ไปกันสองคนไปกับคุณตาคุณยายด้วย
เนาะก็เรียกว่าถ้ามีเวลาพี่แอฟก็จะแบบว่าทุ่มให้กับน้องกับครอบครัวเต็มที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าถ้าไม่ได้มีงานก็ให้ครอบครัวก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆยิ่งแอฟเหมือนเป็นเจนตรงกลางเนาะก็คือคุณแม่ก็คุณแม่ก็เจ็ดสิบแล้วก็
อืม
คิดว่าอยากจะรีบพาคุณแม่เที่ยวก่อนที่อีกหน่อยท่านเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะเดินไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนนี้ก็อยากพาเขาเที่ยวก่อนที่เดี๋ยวเขาเป็นวัยรุ่นเขาจะไม่เที่ยวกับเราคือมันเหมือนมีสองเจนที่อยู่ข้างบนและอยู่ข้างล่างคือเราอยากจะกอบโกยช่วงเวลานี้ให้ได้มากที่สุดอยากพาไปเที่ยวมีกิจกรรมร่วมกันมีความสุขความทรงจำดีๆร่วมกันก่อนที่ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวคุณตาคุณยายก็จะแบบอ่ะเหนื่อยแล้วไม่อยากไปเที่ยวกับเราหรือลูกก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนละอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบแอฟว่ามันเป็นช่วงทองเลยที่จะเก็บเกี่ยวเวลาตรงนี้ว่าสามเจนจะมาอยู่รวมกันได้
อืม
ก็เลยเทศกาลวันแม่ก็อยากให้คุณแม่คุณลูกคุณยายคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆครอบครัวได้มีความสุขด้วยกันมากที่สุดค่ะ
อืม
หลังจากที่อเมริกาน้องปีใหม่มีแบบว่าแผนประเทศต่อไปไหมคะแบบว่าบอกคุณแม่อยากไปประเทศนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เที่ยวไทยก่อนค่ะเพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวต่างประเทศมาก็ ก็รู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอันนี้คือเที่ยวไทยแต่จริงๆที่ผ่านมาเราเราเที่ยวในไทยกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่า มีบ้านทั้งที่ภูเก็ตทั้งที่หัวหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็จริงๆจะไปประจำโดยที่ไม่ต้องคิดว่าเป็นทริปอะไรก็ก็ไปเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกค่ะถ้าจะ plan เป็นทริปก็อาจจะเป็นตามเมืองเมืองน่าเที่ยว อยากไปแพร่ไม่คิดถึงแพร่ไม่เคยไป เออแม่ไม่ชอบมาก
อันนี้แอบแอบแซวมีคนบอกว่าน้องปีเป็นสายคอยรายงานพี่นนกุลจริงไหมคะเวลาอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหนูอยู่ที่นี่นะคะอะไรเงี้ยบอกว่าชอบแบบอัปเดตกันจริงไหม
ค่ะ
<laughs> บอกว่าเขาเป็นห่วงเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ก็คือตอนที่หนูไปไหนแล้วหนูคิดว่าเอ้ยสนุกดีหนูก็จะไป
เขาก็เล่าแหละค่ะแบบเหมือนไปเที่ยวที่ไหนสนุกมาก็อยากเล่าเนาะไม่ได้รายงานเนาะ
เออแบบเราให้ฟัง
ใช่ไหม เล่าเฉย
โอ้ผมว่าแบบ เขาเรียกว่าคุยกันถูกคอเลยใช่ไหมคะ เออแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เขาชอบแบบมาแซวอะไรหนูไหมแบบว่าเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่อะไรสนุกที่สุดอะไรแบบเนี้ยมีไหมที่แบบเขาชอบมาถามไหม หรือว่าเราก็อัปเดตกันอยู่แล้ว
ไม่ ก็อัปเดต
กันอยู่แล้วเออ
ๆตอนหลังปีเขาชอบเขียนค่ะเขาเขาโตแล้วตอนนี้เขาเขียนเก่งเขาก็จะชอบเขียนอะไรยาวๆ
อื ม เป็นมุมน่ารักน่ารักเนาะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นักข่าวครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองมอบของที่ระลึก
อ๋อได้ค่ะ
มีมีครับมีสักสองหนึ่งสองคำถามไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว